สวัสดีครับ Bird Service นะครับ ศูนย์รับซ่อมเครื่องชงกาแฟ ในจังหวัดชลบุรี แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ โดย ช่างเบิร์ดนะครับ ช่างเบิร์ดจังหวัด ใกล้เคียงสมุทรปราการฉะเชิงเทราปราจีนนะครับ ระยองหรือว่าสระแก้ว ครับบริเวณนี้นะครับจันทราด ครับ ก็โทรมาสอบถามหรือปรึกษาได้นะครับ เครื่องชงมีปัญหา ชงแล้วน้ำไม่ร้อนน้ำรั่ว ไฟดูดไฟช็อตนะครับ หรือว่า ปัญหาอื่นๆ น้ำรั่วหัวชง ซีลยางนะครับ ก็โทรมาปรึกษาหรือสอบถามได้นะครับ หรือท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้า มาเจอเพจมาเจอ วิดีโอช่างเบิร์ดนะครับ ก็ add ไลน์ไว้นะครับ หรือว่าเมมเบอร์ไว้เพื่อที่จะโทรมาปรึกษาปัญหาเครื่องชงกาแฟได้นะครับ วันนี้มีเครื่อง Expobar นะครับ เครื่อง Expobar ก็ส่งมาจาก จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ส่งมาจากอีสานใต้นะครับ ปัญหาคือ เอ่อ เครื่องไม่ทำงานออกเครื่องทำงานแต่ว่าไม่ดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำไม่ออกนะครับ ก็ ลูกค้าบอกว่าหาช่างยากนะครับ พื้นที่ แถวอีสานนะครับ โดยเฉพาะศรีสะเกษนะครับ ไม่มีช่างก็ เลยส่งมาให้ช่างเบิร์ดนะครับ ซ่อมวิเคราะห์หาสาเหตุนะครับ ก็เครื่องไม่ดูดน้ำเครื่องทำงานแต่ไม่ดูดน้ำนะครับ มีเสียงดัง ก็ตรวจเช็คแล้วก็น่าจะ เป็นที่ปั๊มหรือว่าเป็นที่ วาล์วนะครับ เดี๋ยวก็จะเช็คให้ละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ก็เบื้องต้นก็น่าจะ เกิดจากปั๊มก็เป็นได้นะครับ ปั๊มมีปัญหา เป็นเครื่อง Expobar Elegance นะครับ Expobar หัวเดียว เป็นเครื่องชงหัวเดียว ระบบภายในก็ โอเคนะครับ เครื่อง Expobar แต่ว่าเนื่องจากไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ ทิ้งไว้นานดีที่หนูไม่เข้าไปทำรังไม่กัดสายนะครับ ก็ นี่แหละครับจะเจอปัญหา ต่างๆ ถ้าเกิดว่าเครื่องทิ้งไว้นานไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ อันนี้ก็คือไม่ดูดน้ำนะครับ เป็นไปได้ที่เกิดจากปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำหรือว่าตามท่อตันต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะจดเช็คละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ศูนย์รับซ่อมเครื่องชงกาแฟ อยู่ที่บางแสนถนนข้าวหลามนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็พิมพ์ใน Google หรือว่า จี พี เอส ได้นะครับ ค้นหาคำว่าช่างเบิร์ดซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับ พื้นที่หรือว่า พิกัดนะครับพิกัด ก็จะ เด้งขึ้นมานะครับท่านก็กด ตาม จี พี เอส ที่ขึ้นมาได้เลยตามแผนที่ที่ขึ้นมา อยู่ถนนข้าวหลามบางแสนนะครับหรือว่าท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับต้องการที่จะเอาเครื่องมานะครับก็ถือโอกาสมาเที่ยวบางแสนไปด้วยเลยก็ได้นะครับ เอาเครื่องทิ้งไว้ แต่ก็ต้องดู ปัญหาก่อนนะครับว่าเครื่องท่านมีปัญหา มากน้อยขนาดไหนปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า อาจจะต้องใช้เวลา ด้วย นะครับถ้าเกิดว่ามาช่วงจังหวะที่เครื่องเยอะหรือว่าปัญหาของท่าน ก็ต้องใช้เวลาซ่อมก็ต้องทิ้งไว้นะครับ ก็โทรมาปรึกษาหรือสอบถามได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะโทรมาท่านก็ต้องเช็ค เครื่องของท่านก่อนนะครับเครื่องท่านเป็นยี่ห้ออะไร ปัญหาคืออะไรนะครับหรือว่าทิ้งไว้นานแล้วจะเอามาโอเวอร์ฮอลล้างเครื่องอะไรต่างๆนะครับก็โทรมานะครับหรือ add ไลน์ member ไว้นะครับดีที่สุด สำหรับท่านที่ยังไม่มีที่ปรึกษานะครับเปิดร้านกาแฟอยู่ ยังไม่มีช่างครับที่จะคอยให้คำปรึกษานะครับก็ add ไลน์ member ช่างเบิร์ดไว้นะครับเครื่องมีปัญหาก็จะได้โทรมาสอบถาม ได้ทันท่วงทีนะครับหรือว่าโทรมาปรึกษาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง สาม เจ็ด ห้า หก นะครับช่างเบิร์ดนะครับ หรือท่านที่ อาจจะโดนพิษโควิด นะครับทำให้ต้องปิดร้านนะครับไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายกาแฟสดเครื่องอาจจะทิ้งไว้นานนะครับหรือว่า นานแล้วไม่ได้ล้างเครื่องไม่ได้โอเวอร์ฮอลเครื่องเลยนะครับก็ โทรมาปรึกษาสอบถามได้นะครับทิ้งไว้นานก็จะมีปัญหาดังกล่าว อย่างเช่นเครื่อง Expobar ตัวนี้นะครับไม่ดูดน้ำ นะครับ ฉะนั้นก็ เปิดลองเครื่องบ้างนะครับเพราะว่าเครื่องกาแฟทิ้งไว้นานๆก็จะมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ หรือต้องการ ขายเครื่องชงกาแฟนะครับ ไม่ได้ขาย กาแฟสดแล้วหรือว่าพิษโควิดนะครับต้องการ ปล่อยเครื่องกาแฟก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม โอเคครับเราพบกันใหม่นะครับโอกาสต่อไปนะครับ